ไพสวัสดีค่ะ
จ้า
นะคะงวดที่ผ่านมานนทิยามาตามคลิปแรกของแม่ไพนะคะ เขาสองงวดซ้อนงวดถัดไปเขา88นะคะพอมาบอก แล้วงวดต่อมาเพิ่นบอกว่าบ่ทันฝันให้ตามเลขเก้าที่พ่อเพิ่นมาบอก
จ้า จ้า
990กับ282 888นะคะ มันออก88แล้วเหลือ990ก็เลยให้ตามนะคะเฮาลงคลิปแรกนะคะ
จ้า บัด
เป็น 990 เราตัดให้99กับ90 มันออก 309 นะคะ คือคลิปแรกคลิปนี้พี่น้อง FC จะจำได้นะคะ คลิปต่อมาแม่ไพ่ฝันว่าพอเพิ่นมาย่างไปย่างมาเพิ่นบอกว่าเลขหลักร้อยให้เอาหนึ่งไส้นะคะ ปล่อยไปเลข990ให้เอาหนึ่งไส้ก็เลยตัดเก้าออกตัวหนึ่งให้เป็น190พี่น้อง มันกับเขาคือเก่าเขาตกกลับออก
ตัวกลับคือเก่า
309นะคะ แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายบ่เข้านะคะ สรุปว่าแม่ไพ่เข้าสองคลิปนะคะ FC เพิ่นก็ตามแม่ไพ่ให้หน่อย ตามแม่ไพ่ให้หน่อยก็ตามอยู่พี่น้องจ้ากว่าเพิ่นสิฝันบ่ฝัน ก็บ่รู้ว่า FC โชคดีนำแม่ไพ่บ่นะคะ ผู้ใด โชคดีอยากฝากมาให้ค่าน้ำค่าไฟแม่ ค่าน้ำค่าไฟแม่ไพ่นะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แต่เขียนลง
ต่อลูกสาวนั่นล่ะ
0981971934 เป็นไลน์นะคะ เป็นเบอร์ไลน์นะคะ ไลน์นนทิยาสีรอดนะคะ แม่เราจะได้มีกำลังใจฝันให้อีกนะคะ ข้างบ้าน <coughs> เพิ่นเปิดเพลงบ่รู้ว่าจะลงได้บ่น้อคลิป
แม่ว่าอั่นสิเอิ้นน้องมาเลี้ยงข้าวบัดนี้
นะคะ ก็มี FC ฝากมาให้แม่ไพ่นะคะ คุณสุพัฒน์นะคะ ฝากมาให้แม่ไพ่200 บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
สาธุ ไปหลายๆเด้อม่วนก็ได้
แม่ว่า
ให้ร่างเขาหลายๆ
งวด นี้ให้ได้หลายๆให้ลั่งเขาหลายๆ
จ้า
เอาฝันแล้วบ่แม่
ให้ซ้ำนี่ ผู้ให้นั่นขอให้ได้หลายๆสาธุเด้องวดนี้ก็ฝันต่อ
ฝันจังไหนแม่อ่ะตั้งกล้อง
แม่ฝันว่าศูนย์ให้พ่อใหญ่หมานนี่ล่ะพ่อใหญ่นั่นลอยนี่ล่ะ
จ้า
ฝันว่าผู้แม่ยิ่งมาแต่ทางอื่นเขาสิมาเอาบุญ
จ้า
มาสี่คนมาสี่คนน่ะบัดที่นี่พากันไปหากินเหล้าบ่ฮู้มาเฮียน ยายนี่ก็เล่นนั่งอยู่เฮียนก็เลยว่า คือบ่มากินข้าวกินน้ำบ่เห็นจักเที่ยไปแล้วคือไปเม็ดไปเม็ดบ่ทันโดนก็เลยเห็นมา เพิ่นนัดกัน มัดผู้สาวออกไปทางนอกเพิ่นเพิ่นย่างได้เด้ใส่เสียตัวนี้เลย
ในฝันนี่เพิ่นบ่ได้เป็น
บ่ได้เป็นรอยเลยบ่
พิการบ่ได้เป็นขาลอยเลย
เป็นคือจังเป็นตะเก่า
เป็นปกติเป็นเดินได้ไปเป็น
เดินได้แต่งตัวดีเด้
แม่เลยสูนให้เพิ่น
ศูนย์ผู้สาวมาติด ผู้สาวมาเอาบุญสามคนมากินเหล้านำกัน กินเหล้าสิไปส่งเขากลับบ้าน
จ้า จ้า
ก็เลยว่ามาอาบน้ำอาบแต่งตัวหวีผมแล้วสิไปนำเขา
จ้า
ไปส่งฮอดทางลาดยางเส้นนี้ล่ะเส้นนอกบ้านป้ายนี่
จ้า
ก็เลยนำไปศูนย์คักศูนย์จมให้ บ่เคยด่าผัวจักเที่ย ฮ้องขึ้นบักแฮง สิกลับหรือบ่กลับสิไปส่งให้หยังเขาหลายคนก็ได้สามคนเขาย่อยๆไปสามคนสี่คนน่ะ
อืม อื
เพิ่นผู้นี้ไปนำเขาออดหลอดเขาเอาแขนมาก่อจังซี่
ม จ้า
สันยาวๆแขนก่อดึงพญามารไป อันนี้แลนน้ำตูนะดึกค้อนน้ำแล้ว
อืม
สิกลับขึ้นมาหรือบ่กลับขึ้นมาจับค้อนได้ดึกใส่แต่ว่าก็บ่ถือ
<laughs> อืม
อีน่ะมันก็ดึงแขนไปไปหอดเฮียนยายใจลานค้าน่ะไปนำสายทางย่าน
จ้า จ้า
แล้วหาแสนำมาทางก็บ่มี
ศูนย์คักศูนย์แน่ศูนย์ให้ผัว
บัดนี้ได้แส ได้แต่แสอยู่ข้างทางถือแสไปฮ้องขึ้นบักแฮงเลยมึงสิมาหรือบ่มา ออกกูออกมึงพุ่นแม่จังไดจังหวะจังซั่นบ่เคยว่าผัวจักเที่ย
<laughs> อืม จ้า ศูนย์บ่แม่นศูนย์จนสะดุ้งตื่นพุ่นบ่แม่
สะดุ้งกันว่าใจเนี่ยยามเช้านอนก็บ่หลับเลย
ว่านมันเรื่องจริงเลย
ไปเลี้ยงกิ่งไปเลยไม่เอา
อืม
ตั้งแต่จังไปฮอดเฮียนนั่นนี่แม่เขาสิถารถบ่ทันมา ก็เลยเห็นเมียฮ้องขึ้นบักแฮง มาเถอะแม่ว่าซั่นว่าอีนั่นมีแต่สิดึงพญามารไป
อืม
ห้องเจ้าของห้องน่ะได้สะเดอสะเดอขึ้นป้ากูคือฝันคักแท้
อืม ถ้าแม่ฝันแบบนี้เลขมีศูนย์บ่เคยฝันแบบนี้บ่
ว่าซั่น เลขที่ ศูนย์
ถ้าวิ่งในวิ่งศูนย์เลยแม่นบ่
วิ่งศูนย์ว่าแต่ว่ามียิ่งสามคนก็ไปนำกันอยู่เด้แต่ว่ามักผู้เดียวมักผู้เดียวนี่ไหม
อ่า อืม
อีผู้ที่สี่นั่นดึงแขนผู้นี้ไปนี่ มื้อนี้ก็ย่อยๆไปนำกันสิเมียนำกันน่ะ
อื
มาเอาบุญสิเมีย
ม
เมาเหล้าแล้วสิไปนำเขานี่ไหมเพิ่นเมาเหล้าซ้ำเด้ย่างได้สบายแล้วเราก็ได้
อืม อืม ถ้าเคยฝันว่าศูนย์ยามใดมันศูนย์มาแม่นบ่แม่
ศูนย์ศูนย์มาเลยล่ะคันศูนย์จังซี่
อ้าวผู้ใดอยากวิ่งวิ่งศูนย์นะพี่น้องสามารถวิ่งได้บนล่าง
เอาเลย
ถ้าจับตัวเป็นตัวใดแม่ตีเป็นตัวเป็นตัวใด
แม่ว่าจะเอา404นี่ล่ะ4004นี่ แม่สิเอานี่
ตีเลข404
ไปสอนให้ยายตุ่มฟังเหรอได้ยายตุ่มสิตีอัน340ยายตุ่มสิตียายตุ่มตีให้เมื่อวานฝันแล้วไปสอนให้เขาฟัง
อ๋อ 340 นำ 340เพราะว่าผู้หญิงสามคน
เพราะยังสามคนยายตุ่มได้ตี3340ยายตุ่มเด้อ
อืมแม่ตี404กับยายตุ่มตี340
แม่น ไปสอนพ่อจะฝันเอาไปสอนให้ยายฟังจะฝันไปยายไฟ บัดนี้จะมาอันคันเจ้าสิซื้อเลขมาหาข่อยเด้อ
340 304แม่นบ่แม่
แม่น
ถ้าเลขสองตัวนี่4004เลยบ่
ครับ 0440
อืม
ปัญญาบาดไว้ศูนย์จนว่าบ่มีหม่องสิศูนย์ห้องจนเสียงแตกไหม บัดนี้ให้เมียแล้วนอนก็บ่หลับพลิกไปจังไดก็บ่หลับบัดนี้ ยังศูนย์อยู่ในใจนี่ไหม
มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อื
ยังศูนย์อยู่ในใจอยู่นี่ไหม
อ้าวพี่น้อง
ที่โต
ข้างบ้านเพิ่นก็เปิดเพลงโอ้ยเนาะ <laughs> สิลงได้บ่ค่อย แม่ไพนะคะแม่ไพฝันต่องวดนะคะฝันต่องวดฝันว่าศูนย์ให้พ่อสมานนะคะพ่อสมานไปกับผู้หญิง3คนนะคะ แม่ไพว่าเลขงวดนี้ต้องมีศูนย์นะคะสามารถวิ่งได้คือศูนย์วิ่งได้บนล่างนะคะเพิ่นตี
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ได้แม่นบ่
404 เพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น
เพิ่นตี404แต่ว่าแม่ตุ่มคนข้างบ้านตี340นะคะเลข2ตัวแม่มั่นใจ2ตัวหรือ3ตัว
สองตัว
มั่นใจ2ตัวคือ4004นะคะสำหรับข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรนนทิยานะคะ0981971934เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นนทิยาสีรอดนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่ไพ่อยากซอยค่าน้ำค่าไฟค่ากับเขานะคะ
40 มันศูนย์ค่ะอีหลีศูนย์จนว่าบ่มีหม่องศูนย์เลย
ตอนนี้เพิ่นก็ ดูแลผู้ป่วยดูแลพ่อสมานบ่สามารถไปรับจ้างได้
ค่ะ อันนี้คือฝันต่อเนื่องเลยเดินี่
นะ คะฝันต่องวด
พอตะเลขออกแล้วมันฝันคืองวดว่าหั่น
ขึ้นแหลกเลย
คือแรกเลยคืองวดนั้นมันออกกัน09อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
จ้า
ตื่นขึ้นมาพอตะเลขออกแล้ว88ตื่นขึ้นมามาฝัน90นี่ล่ะ
จ้า
นี่มันฝัน
เลขใกล้ออกเดี๋ยวหนูสิมาตามโค้งสุดท้ายอยู่เด้อแม่ถ้าเกิดมี
จ้าจ้าจ้า มาอีกเด้อ
FC เพิ่นฝากมาให้หนูก็จังจะมานำส่งให้นะคะขอบคุณ FC นะคะ
เดี๋ยวนี้ แม่สิบอกให้ฟังเดี๋ยวนี้พ่ออยู่นำแม่เด้ เดี๋ยวนี้เราวนเวียนอยู่นี่
ตอนนี้เปิดกล้องแล้วพ่อตายแล้วยังวนเวียนอยู่มันบ่
จ้า ยังวนเวียนอยู่นี่
แม่ก็ขอเพิ่นไปเรื่อยๆ
จังหวะ
ก็ใส่บาตรให้เพิ่นแต่ว่า
ใส่บาตรอยู่แต่ว่าถือว่าท่านได้เลี้ยงดอกว่า
อย่าฟ้าวไปเลี้ยงเพิ่น
อืม
ให้ได้จัก10งวดก่อนเด้อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นวนเวียนอยู่
นะคะ เพิ่นก็สิเบิ่งดูแลลูกอยู่เนาะว่าลูกบ่
นำแม่นี่ล่ะ เวลาจังซี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นก็สิเบิ่ง
กับ แม่ก็เคยไปรับจ้างได้เดี๋ยวนี้ไปรับจ้างบ่ได้ได้ยินข่าวว่าเพิ่งไปว่านเขามาแม่นบ่ค่ะ
บ่ แม่นฮอตมานี่ล่ะ
เดี๋ยวค่ะมันหนูมาแต่เช้าก็บ่เจอเนาะ
จ้ะ
แม่เราไปว่านเขามาเด้อค่ะแต่ก่อนนี่ก็เคยไปรับจ้างเสียยามันไปรับจ้างกู้มันเดี๋ยวนี้อายุหลายแล้วเขาเจ้าก็บ่จ้างแล้วนะคะเพราะว่าส่วนมากแถวบ้านนนทิยานี่จะเป็นงานเหมา
ว่านเขาฮอตมา นี่ก็ยังใส่ซ้ำตุ่ม
งานเหมาเขาจะเรียกแต่คนหนุ่มๆนะคะคนอายุหลายแล้วเขาเจ้าก็บ่เรียกเพราะว่าเวลาแบ่งค่าแรงแบ่งทอกันนะคะเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปตอนนี้ก็ตกงานเพราะว่าเหตุและผลต้องดูแลพ่อสมานนำนะคะเพราะว่าพ่อสมานเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
จ้ะ ไปบ้านก็ไปเบิ่งนำลูกนั่นล่ะ ให้ลูกว่าน
สรุปว่าแนวทางของแม่ไพ่นะคะแม่ไพ่ฝันต้องงวดนะคะฝันว่า ศูนย์ให้พ่อหมานฝันว่าโมโหให้พ่อสมานไปนำผู้หญิงนะคะผู้หญิง3คนนะคะเพิ่นกตี404แม่ตุ่มตี340นะคะแต่ว่าแม่ไพ่ว่างวดนี้เลขน่าจะมีศูนย์นะคะมั่นใจว่าถ้าฝันว่าโมโหฝันว่าศูนย์นี่เลขจะมาศูนย์สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะเลข2ตัวแม่แล้วมั่นใจ0440นะคะสำหรับเบอร์โทรนนทิยา0981971934เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นนทิยาสีรอดนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่ไพ่นะคะ บางคนก็อยากทำบุญฝากไว้นะคะ บางคนถ้าเฮาบ่ได้ทำบุญกับเพิ่นบ่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ จะบ่ได้โชคดีตรงนี้นะคะ เห็นอยู่บางคนก็ว่าเห็นอยู่แต่ว่าลืมนะคะ ลืมบ่ได้ซื้อเพราะว่า
จ้า
จะมีแนวเฮ็ดให้เฮาลืมเฮาจะบ่ได้ซื้อนะคะ FC บอกตามแม่ไพให้หน่อย แม่ไพฝันแม่นจริงๆ เข้า2 งวดซ้อนแล้วนะคะ
เฮาก็บอกตามความจริงนี่แหละมันศูนย์คัก
นะคะ นะคะเพื่ออยากเฮ็ดบุญกับเพิ่นก็ติดต่อนนทิยาโดยตรง 098198 0981971934 นะคะ ขอบคุณแม่ไพหลายๆนะคะ ที่แบ่งปัน FC นะคะ งวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่ไพใกล้ๆมือหนูจังจะมาตามอีกเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้าเฮาจะฝันอีก
นะคะคอยมาตามอีกนะคะ
จังมาแก้
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวนี้มันก็วนเวียนเข้าอยู่ดอก
เพื่อพอเพิ่นมาบอก3 โตเนาะแม่เนาะเพื่อ
จ้า จ้า เราบ่ทันได้ไปไสอยู่นี่
เพราะว่าหาเพิ่นว่าสุตีเลขบ่ถูกตัวนี้เด้อหาเพิ่นว่าเนาะแม่เนาะ นะคะค่อย
ตั้งแต่ 87มันว่าเจ้า88กับ87ว่าเอาเลขนำตัวเก่านั่นบ่
ค่ะค่อยมาตามอีกนะคะ
กับแก่ก็มาบอกว่า86นี่มันตัดดวง
ก็เลยไปแม่ก็เลยไปนำกับแก่เลยบ่ได้ซื้อบ่แม่
มันห้องใส่หูแห้งโพดนะ
เลข90เลยบ่ได้ซื้อไปนำเลขกับแก่เลย
จ้าไปนำเลขกับแก่
จ้า เดี๋ยวค่อยมาตามนำกันนะคะ
87ก็บ่เอานั่นน่ะ